อ่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดบักเบงไปบูชาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อแปดค่ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วพี่น้องก็วันศีลน้อยก่อนเนาะมื้อนี้เราก็เลยสิมาเฮ็ดบักเบงไปบูชาพระหินศิลาอยู่บ้านเราเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ศีลแปดค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยจึงว่าฟ้าวพากันมาแต่นาอย่างไงเพราะว่าฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแรงตกแท้ตกว่าเกือบมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยไปเอาใบตองแล้วก็ไปเก็บดอกไม้เพราะว่าฝนมาตั้งแต่สามโมงแลงพู้นพี่น้องเอ้ยจนฮอดห้าหกโมงแลงคิดว่าสิเข้ามาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนแรงแท้แรงว่าอาดำนาก็จนเกือบบ่แล้วพี่น้องฟ้าวขึ้นมาก่อนเพราะว่ามันพายุเข้านำบ่แม่นฝนตกธรรมดาพี่น้องพายุเข้านำแต่ว่านั่นก็ฟ้าวไปเก็บเอ่อเอาใบตองแล้วก็ดอกไม้เด้พี่น้องดอกไม้ก็งามงามเก็บมาสิไว้เหน็บบักเบงเนาะพี่น้องเนาะดอกไม้นี่งามแท้งามว่าเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนแหน่ช่วงนี้ดอกพุดก็เลยงามถ้าเป็นยามแล้งก็บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะมันหายากเนาะราขายก็ราคาแพงแพงเด้พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นยามฝนนะอันนี้ว่าเป็นยามแล้งอันนี้เราก็สิเฮ็ดอ่าเจ็ดแถวเจ็ดกาบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไปบูชาพระหินศิลาอยู่บ้านเฮานี่ต้องแม่นเจ็ดแถวเจ็ดกาบเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะถึงจะถูกตามฮีตคองประเพณีถ้าเราเฮ็ดน้อยหรือว่าเฮ็ดหลายก็บูชาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่ถูกเนาะต้องได้เฮ็ดเจ็ดแถวแล้วก็เจ็ดกาบเท่านั้นก็อยากเสียงก็อยากวนแซวแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ้าเพิ่นเฮ็ดจั่งหันเนาะเพราะว่าเตรียมของไปใส่บาตรมื้ออื่นเตรียมจั่งหันเพิ่นก็ดังฟืนดังไฟอยู่แล้วก็ขูดบักพร้าวพี่น้องเตรียมเฮ็ดของหวานบรรยากาศก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่ก็ค่ำแรงแล้วจะว่ามาเคี่ยวมางมเฮ็ดมันแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยย้านสิบ่ทันมื้ออื่นถ้าสิเฮ็ดมื้ออื่นเช้ามันก็สิบ่ทันเนาะก็เลยว่าเฮ็ดตอนค่ำนี่แหละเอาก็เตรียมของสิไปจั่งหันอยู่พี่น้องเอ้ยก็มีเฮ็ดอ่าข้าวตะเขียดเนาะหรือว่าข้าวบวชชีแล้วก็เฮ็ดต้มไก่มีแกงขี้เหล็กแหน่มีป่นปลาแหน่เนาะเตรียมไปวัดมื้ออื่นเราก็สิได้ไปใส่บาตรมื้ออื่นศีลแปดค่ำเพราะว่านี่ก็ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วเหลืออีกเพียงเจ็ดวันเท่านั้นก็เข้าพรรษาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเราได้ไปแล้วเอ่อเบื้องหนึ่งเนาะนี่ยังอีกเบื้องหนึ่งจึงมันถึงสิเป็นคู่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดบักเบงต้องเฮ็ดเป็นคู่เนาะ เฮ็ดบักเบงนี่ต้องได้ใจเพียรเด้อพี่น้องเอ้ยจั่งเฮ็ดได้ แต่กี้ก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันแหละพี่น้องแอบเอา ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป มื้อแลงคือสินอนเย็นดีแท้พี่น้องเพราะว่าฝนตกมื้อนี้ แรงแท้แรงว่าพี่น้องเอ้ย ถ้าบางคนที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเก่งแล้วนะพี่น้องเขาเจ้าสิบ่ใช้ไม้ขัดแบบนี้ เขาเจ้าจะใช้กระดับเฟอหนีบแต่ว่าคันตามประเพณีลาวแล้วนี่เราก็บ่ควรใช้กระดับเฟอหนีบเฮ็ดขันหมากเบ็งเด้อพี่น้องเนาะเราต้องใช้ไม้ขัดเนาะถ้าว่าเป็นดั้งเดิมของคนเฒ่าสมัยแต่กี้เพิ่นจะบ่ใช้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สมัยใหม่พัฒนาแล้วเนาะเพิ่นก็ ใช้กระดับเฟอหนีบเอามันก็สิไวก่อนใช้ไม้ขัดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันว่าเฮ็ดตามฮีตคองประเพณีลาวแล้วเราก็ต้องใช้ไม้ขัดเนาะมันจั่งสิถูก ตามฮีตคองประเพณีนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สมัยใหม่เนาะส่วนหลายก็ใช้แต่กระดับเฟอหนีบก็ใช้เข็มหมุดขัด แต่ว่าเรานี่ยังเฮ็ดเป็นแบบดั้งเดิมอยู่เนาะยังนับถือประเพณีลาวเพราะว่าบ้านเราอยู่นี่มันเป็นเมืองมรดกโลกเนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่ค่อยได้ใช้กระดับเฟอเราสิใช้แต่ไม้ขัดเอา นี่พี่น้องไม้ขัดสิเหลาเป็นไว้แบบนี้เหลาไว้หลายๆสิเนาะเพื่อว่าฮอดยามมันสิ้นมาแล้วเราจั่งบ่ได้มาเสียเวลาเหลาเราจะเฮ็ดไว้แบบนี้เลย ใกล้สิเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะอยากไปเวียนเทียนอยู่อุบลเด้เนาะเพราะว่า ประเพณีของอุบลเพิ่นเนาะ เพิ่นเวียนเทียนเนาะเพิ่นแห่เทียนเข้าพรรษาใหญ่เนาะขึ้นชื่อของประเทศไทยเด้เนาะอุบลนี่ แม่นเป็นจังหวัดที่ว่าเขาเจ้าแห่เทียนเข้าพรรษาใหญ่เนาะแต่ว่าเราก็เคยไปอยู่เคยไปเทื่อเดียวพี่น้องไปแต่สามสี่ปีก่อนพู้นแหละ แต่ก็บ่ได้ไปอีกเลย คิดหาแนวกินอยู่นี่พี่น้อง บ่รู้สิกินข้าวกับอิหยังเพราะว่าสิ่งที่กินได้ก็มีแต่สองอย่างสามอย่าง หรือว่าสิต้มเส้นร่อนนี่แหละกินพี่น้องเอ้ย นี่ใบตองก็แม่นใบตองเอามาแต่สวนตัวเองนี่พี่น้องเพราะว่าปู่เพิ่นปลูกไว้เนาะใบตอง เพิ่นปลูกกกล้วยว่าซั่นซะกล้วยเพิ่นก็กำลังเป็นหมากเพิ่นกำลังเร่งปุ๋ยเร่ง อ่าให้มันเป็นหมากหลายๆอยู่ นี่พี่น้องแล้วก็ได้สองแถวละ ช่วงนี้ก็ ยามแลงมาแล้วฝนมักตกเลยพี่น้องเอ้ยตกแต่ยามแลงช่วงนี้หั้น กลางวันน่ะก็แดดเบิดมื้อสามสี่โมงมาแล้วแม่นฝนมาโลดฝนธรรมดาไคบ่พี่น้องพายุพร้อมลมพร้อม เจ็ดแถวเจ็ดกาบรวมกันเบิดก็เป็นสี่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเพราะว่าบูชาพระหินศิลาบ้านเราต้องได้เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดเอ่อสามแถวห้ากาบเอ้ยสิเฮ็ดห้าแถวสามกาบนี่ก็บ่ได้สิเฮ็ดเจ็ดแถวเก้ากาบนี่ก็บ่ได้ต้องแม่นเจ็ดแถวเจ็ดกาบเนาะพี่น้องเนาะ จึงถูกต้อง ซ้ำสิได้คู่หนึ่งก็บ่แม่นของข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราก็ต้องอดทนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนเขาก็ว่าเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยการที่เราเฮ็ดขันหมากเบ็งเนาะ เป็นการที่ว่าเราฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันสิงามหรือบ่งามมันก็ขึ้นอยู่กับสมาธิเราเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นคนใจร้อนแหน่ก็เฮ็ดช้าเอ้อเฮ็ดอืม บ่งามว่าซั้นซะพี่น้องมันสิบิดสิเบี้ยวเนาะต้องใจเย็นเย็นปกติเรานี่ก็เป็นคนใจร้อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาเฮ็ดนี่ก็ต้องเป็นคนใจเย็นเอาเนาะ จั่งสิได้ ใจร้อนมันอยากไปทางข้างเลยพี่น้องมันอยากบิดอยากเบี้ยวไปซั้นใด นี่พี่น้อง กำลังได้สามแถวพี่น้องเอ้ย ต้องได้เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะถึงสิครบ ถ้าเราไปซื้อเอานี่ก็ได้พี่น้องเขาเจ้าก็ขายบ่แพงดอกคู่หนึ่งก็ประมาณ เจ็ดพัน กีบเนาะช่วงนี้แต่ก่อนก็คู่หนึ่ง ห้าพัน เนาะเจ็ดแถวเจ็ดกาบแต่ว่าเดี๋ยวนี้อิหยังเศรษฐกิจอิหยังมันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยขึ้นราคามาเป็น เจ็ดพัน ก็ถือว่าก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้เนาะเพราะว่า ก็ต้องเข้าใจเนาะเศรษฐกิจทุกมื้อนี้แม่นหยังก็แพงเนาะใบตองก็ต้องได้ซื้อเด้พี่น้องยอดตองนี่ มันบ่ได้ไปขอกันคือแต่กี้เด้พี่น้องเดี๋ยวนี้แม่นหยังก็ต้องได้ซื้อเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าพ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเจ้าก็ต้องได้ไปซื้อมานะพี่น้อง ก็บ่ติเขาเจ้าดอกซ้ำสิเฮ็ดได้ นั่งจนเจ็บเบิดหลังเนาะพี่น้องเนาะจั่งสิได้คู่หนึ่งเขาเจ้าขายห้าพัน สิบพันมันก็บ่แพงเกินไปดอกเห็นบ่เวลาเราไปซื้อขนมเบงเราบ่ค่อยมักต่อเขาเจ้าเดะพี่น้องเพราะว่าซ้ำเขาเจ้าสิเฮ็ดได้แล้วก็เห็นเขาเจ้าไปเก็บดอกไม้อิหยังบางครั้งมันก็ ซ้ำสิเก็บได้เนาะพี่น้องมันเนาะมันเก็บยากเนาะเก็บเทื่อละดอกเดะเพราะว่าดอกไม้นี่เราต้องได้ไปเก็บมาเทื่อละดอกเนาะเราสิไปหักเป็นง่านี่มันก็บ่ได้เนาะเราต้องได้ไปเก็บเป็นดอกแบบนี้เนาะ จึงสิมาเหน็บขันหมากเบงได้เนาะพี่น้องเนาะต้องไปเก็บเป็นดอกแบบนี้ หลังจากแล้วเราก็สิมาเหน็บเป็นดอกพี่น้องคือเฮ็ดแล้วละข้างหนึ่งซี้เนาะ ตัวนี้นี่ยังบ่ทันแล้วพี่น้องตัวนี้ยังบ่ทันแล้วแต่ว่าตัวนี้นี่แล้วละข้างหนึ่งยังอีกข้างเบื้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันต้องเป็นคู่กัน แล้วเราจึงสิได้ใส่ดอกไม้จั่งซี้พี่น้อง ใส่ดอกไม้แบบนี้ใส่เนาะมันจึงสิงาม เด้ เราก็ค่อยใส่แบบนี้พี่น้องนี่แบบนี้มันก็สิค่อยงามไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่เราลองใส่พี่น้องมือซื่อเพราะว่าดอกไม้บ่ทันได้ล้างต้องได้ไปล้างก่อนเนาะดอกไม้ จึงสิใส่ได้ นี่ตัวนี้ก็ไปละ เอ่อเราเคยไปบวชอยู่วัดหนึ่งพี่น้องอยู่ทางเมืองใต้สาละวันพู้นแหละ วัดเขาเจ้าน่ะสิเฮ็ด อ่าบักเบงงามงามเด้อพี่น้องเด้ย แม่ขาวอิหยังเขาเจ้าอยู่หั้นเฮ็ดบักเบงงามพี่น้องอยู่หั้นน่ะ แต่ว่าเราก็อยากเฮ็ดเป็นแบบนั้นเด้เขาเจ้าเฮ็ดงามงามเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ก็สิเป็นสูงสูงจ้วยเขาเจ้าต้องเฮ็ดสูงเนาะเพราะว่า ตามความเชื่อโบราณเพิ่นว่าเราเฮ็ดสูงเท่าใดชีวิตเราก็มันก็สิสูงขึ้นอิหยังเราเฮ็ดหยังก็มันก็สิสูงขึ้นไปเรื่อยเรื่อยนะเพราะฉะนั้นเพิ่นว่าเฮ็ดสูงไว้ก็ดีนะพี่น้อง แต่ว่าก็หายากเนาะคนสิเฮ็ดสูงได้แบบนั้นส่วนหลายก็มีแต่แบบจากต่ำต่ำเบิด เราต้องเฮ็ดจ้วยนี่มันสูงขึ้นก็เปรียบเหมือนดังพระธาตุพี่น้อง สูงคือพระธาตุเพิ่นว่าเดะ นี่ก็แถวที่สี่พี่น้อง แถวที่สี่ เหลืออีกสามแถวเนาะ ถึงสิได้ หลังจากเฮ็ด เอ่อ คู่นี้แล้วต้องได้เฮ็ดอีกคู่หนึ่งพี่น้อง คู่น้อยเนาะ เพราะว่าคู่น้อยว่าสิเอาไป ไปไต่ถาดของย่าเนาะ ตอนนั้นก็บ่ได้เฮ็ดหลายคือจั่งซี้เนาะพี่น้อง ตัวนั้นอาจจะแม่น อ่า สามแถวสามกาบก็ได้ตัวนั้นนะ ไต่ถาดของย่าเนาะ ตัวนี้เราไต่พระหินคู่บ้านคู่เมืองเรา เราก็ต้องได้เฮ็ดตามประเพณีของเพิ่น เพิ่นให้เราเฮ็ดเจ็ดแถวเจ็ดกาบ เราก็ต้องได้เฮ็ดแบบนั้น ถ้าเราอยากไปไหว้เพิ่นนั่นน่ะพี่น้อง หลายคนนะก็บ่เชื่อว่าเราเฮ็ดเป็นพี่น้อง เราก็ยังบ่เชื่อเราเองว่าเราสิเฮ็ดเป็น เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้มันต้องแม่นเป็นคนใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เราผัดเป็นคนใจร้อนมาเฮ็ดแบบนี้มันก็เลยว่าไผก็บ่น่าเชื่อว่าเราสิเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นบ่ว่าดอกพี่น้องก็พอเบิ่งอยู่ พอเข้าวัดเข้าวาก็บ่ถึงขั้นว่างาม แต่ว่าก็พอเข้าวัดเข้าวาได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีหลายคนก็โอ๊ยบ่เชื่อดอกว่าเจ้าเฮ็ดเอง เคยถ่ายรูปไปเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าว่าบ่เชื่อดอกว่าเจ้าเฮ็ด แต่นี่พี่น้อง แม่นได้เฮ็ดแท้ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นคลิปลงให้เบิ่งเลยว่าเราเฮ็ดเองแท้บ่ เพราะว่าหลายคนก็บ่เชื่อว่าเราเฮ็ดเป็น สาม สี่ สี่แถว สี่แถวครบเบิดแล้วเนาะ เด้พี่น้อง เราก็ได้สี่แถวแล้ว นี่สี่แถว เหลืออีกสามแถวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิครบเจ็ด ก้าวเข้าแถวที่ห้าพี่น้อง โอ้ยหอมเลยพี่น้องเอ้ย ข้างเรือนเพิ่นเฮ็ดแกงขี้เหล็ก เพิ่นก็สิเฮ็ดไปจั่งหั้นคือกัน เพราะว่าบ้านที่นางน้อยอยู่นี่ บ้านมันสิเป็นอยู่บ้านเมืองกลางเนาะพี่น้องเนาะ บ้านมรดกโลก บ้านเขาเจ้าก็สิติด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 ใกล้ๆกันซี้แหละพี่น้อง มีหยังก็ฮ้องถามกันแบบสบายสบายนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดแกงขี้เหล็กอยู่พี่น้อง หอมมาใส่ดังอยู่เดี๋ยวนี้นะ แกงขี้เหล็กใส่หนังพี่น้องเอ้ย เรือนเราก็เฮ็ดคือกัน ซื้อหนังมา แกงขี้เหล็กใส่หนัง แซ่บแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องแกงขี้เหล็กใส่หนัง มื้อนี้นอนเย็นดีเด้พี่น้องเอ้ย ฝนตกอากาศเย็น อากาศชุ่มชื่น ฝนตก แป๊บเดียวผ่านไปก็สิเบิดปีแล้วพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจบ้านเราก็ยังบ่ทันดีขึ้น เงินกีบก็ยังอ่อนค่าอยู่เนาะ เงินบาทก็ยังสูงอยู่ เดี๋ยวนี้บ่คนลาวก็ เจ้าไปทำงานไทยหลายหลายพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งสองสามพันคนเขาเจ้าไปทำงานไทย ญ้อนว่าค่าครองชีพอยู่ลาวเรามัน มันได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน เขาเจ้าก็เลยพากันไปทำงานไทยหลายแหล้วพี่น้องช่วงนี้ ได้เดือนละหมื่นนี่ก็มันเป็นเงินลาวก็ได้สามสี่ล้านแล้วเดะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ลาวเดี๋ยวนี้เงินเดือนมีแต่ล้านปลายมันก็บ่กุ้มกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ติเขาเจ้าดอก ค่าครองชีพก็สูง รายจ่ายก็หลาย เครื่องของก็แพง เขาเจ้าก็ต้องได้ดิ้นรนไปทำงานไทย นี่พี่น้องหกแถวล่ะ ไข่สิแล้วแล้ว เป็นลูกเป็นหลางแล้ว